สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ จากประสบการณ์จริงของผมเองครับ ผมอายุ 65 ปีแล้ว แต่ยังคงแข็งแรง เดินเหินคล่อง ไม่ต้องพึ่งยา และที่สำคัญคือไม่มีโรคประจำตัวเลยสักอย่าง หลายคนอาจสงสัยว่า ผมดูแลสุขภาพยังไง ทั้งที่อายุขนาดนี้แล้ว ความลับไม่ได้อยู่ที่อาหารเสริมราคาแพง หรือสูตรลับอะไรซับซ้อนครับ แค่ 6 สิ่งง่ายๆ ที่ผมทำเป็นประจำทุกเช้าเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายผมสดชื่น แข็งแรง และจิตใจก็แจ่มใสทุกวัน ผมอยากให้ทุกคนได้ลองทำตามดู แล้วคุณจะรู้ว่า สุขภาพดีมันเริ่มได้ตั้งแต่ตอนเช้า ก่อนจะไปฟังเคล็ดลับทั้ง 6 ข้อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือคุณอยากเห็นคลิปแนวสุขภาพดีแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันกันต่อไปนะครับ
หัวข้อที่ 1 การเคลื่อนไหวร่างกายและยืดเหยียดเบาๆ ตอนเช้า ทุกเช้าผมเริ่มด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสงบ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่การออกกำลังกายหนักๆ แต่เป็นชุดของการยืดเหยียดและการเดินช้าๆ ที่ช่วยปลุกระบบไหลเวียนเลือด ขับของเสีย และคืนสมดุลให้กับร่างกายหลังการหลับพักผ่อนยาวนาน การเริ่มต้นวันด้วยการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ เหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนมากขึ้น ข้อต่ออุ่นขึ้น และความยืดหยุ่นดีขึ้น ซึ่งลดความเสี่ยงการบาดเจ็บเวลาเคลื่อนไหวในภายหลัง ช่วยให้ร่างกายส่งสัญญาณว่าถึงเวลาตื่นแล้ว ต่อมไร้ท่อและระบบประสาทถูกกระตุ้นอย่างอ่อนโยนทำให้ฮอร์โมนที่ช่วยตื่นตัวและอารมณ์ดีถูกปล่อยออกมา นอกจากนี้การยืดเหยียดยังช่วยปรับท่าทางและลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อคอ ไหล่ หลัง ซึ่งเป็นสาเหตุของความเจ็บปวดเรื้อรังในผู้สูงอายุหลายคน วิธีปฏิบัติที่ผมทำจะไม่ซับซ้อน เริ่มจากนั่งพิงเตียง หรือยืนตรง หายใจลึกๆ2-3รอบ ให้ความสำคัญกับการหายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อเชื่อมต่อจิตใจกับร่างกาย จากนั้นทำการยืดเหยียดกลุ่มใหญ่ของร่างกายอย่างช้าๆ เช่น ยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หมุนไหล่ เอียงคอไปด้านข้าง ก้มเอวเอื้อมไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวล แล้วเดินในบ้านช้าๆ ประมาณ 5-10 นาที ถ้ารู้สึกพร้อมก็เพิ่มเป็น 15-20 นาที การเดินเบาๆนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินเร็ว แต่มันเป็นการกระตุ้นหัวใจให้ออกแรงระดับต่ำหรือ low intensity ที่เหมาะกับการเริ่มวัน และยังช่วยระบบย่อยอาหารให้กลับมาทำงานอีกครั้งด้วย ข้อดีทางสรีรวิทยาที่ผมสังเกตเห็นชัดเจนคือ ความรู้สึกตัวเบาในการเคลื่อนไหว ความเหนื่อยล้าลดลง ความเจ็บปวดตามข้อและกล้ามเนื้อน้อยลง และการนอนคืนถัดไปดีขึ้น เพราะร่างกายได้รับการตั้งค่าที่เหมาะสมในตอนเช้า ระยะยาวการทำแบบนี้เป็นประจำ ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ป้องกันการสูญเสียความแข็งแรง และรักษาสมรรถภาพการทรงตัว ซึ่งสำคัญมากสำหรับการลดความเสี่ยงการหกล้มในผู้สูงอายุหลายคน นอกจากผลทางกายแล้ว การเคลื่อนไหวเช้ายังเป็นช่วงเวลาที่ผมใช้เชื่อมต่อจิตใจ ผมตั้งเจตนาให้วันนั้นเป็นวันที่มีความสุขและมีประสิทธิภาพ แค่การหายใจช้าๆ ขณะยืดกล้ามเนื้อ ก็เป็นการทำสมาธิแบบง่ายๆ ที่ช่วยลดความเครียด และทำให้จิตใจพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ สำหรับท่านที่อายุมากหรือมีข้อจำกัดด้านสุขภาพ ผมขอแนะนำให้ปรับความเข้มข้นตามความสามารถ ใช้เก้าอี้พยุงเมื่อยืนไม่มั่นคง และหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดปวดฉับพลัน หากมีโรคประจำตัวหรือปัญหาหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มกิจวัตรใหม่ๆ แต่โดยรวมแล้วการให้เวลาเพียง 10-20 นาทีทุกเช้า เพื่อยืดเหยียดและเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสตินั้น เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า มันไม่เพียงช่วยยืดอายุการใช้งานของร่างกาย แต่ยังช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตทำให้เรารับวันใหม่ ด้วยพลัง ความมั่นคง และความสุขที่มากขึ้น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้ผมซึ่งอายุ 65 ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกวันนี้
หัวข้อที่ 2 การดื่มน้ำอุ่นหลังตื่นนอน ทุกเช้าหลังจากผมลืมตาตื่นและยืดเหยียดร่างกายเสร็จ สิ่งแรกที่ผมทำเป็นประจำทุกวันคือ ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ฟังดูเป็นเรื่องง่ายมาก แต่ผมอยากบอกเลยว่ามันคือหนึ่งในเคล็ดลับที่เปลี่ยนสุขภาพผมให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด น้ำอุ่นตอนเช้าเหมือนเป็นของขวัญชิ้นแรกที่เรามอบให้กับร่างกาย เพราะหลังจากที่ร่างกายพักผ่อนมาทั้งคืน ระบบภายในของเราจะอยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อย การดื่มน้ำอุ่นช่วยปลุกการทำงานของอวัยวะทุกส่วน โดยเฉพาะตับ ไต และลำไส้ ให้เริ่มกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมมักจะเตรียมน้ำอุ่นไว้ตั้งแต่ก่อนนอน ใส่ในขวดแก้วปิดฝาไว้ พอตื่นมาก็เพียงแค่อุ่นให้อุณหภูมิพอดี ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป แค่ให้รู้สึกอุ่นเมื่อสัมผัสริมฝีปาก เพราะถ้าน้ำร้อนเกินไปอาจระคายเคืองเยื่อบุภายใน แต่ถ้าเย็นเกินไปก็จะไปชะลอระบบการไหลเวียนเลือดในยามเช้า ผมดื่มช้าๆทีละอึก ประมาณ 250-300 มิลลิลิตร หรือราว1แก้วพอดี ในช่วงเวลาที่เงียบสงบก่อนเริ่มวันใหม่ น้ำอุ่นจะค่อยๆไหลลงสู่กระเพาะ และกระตุ้นการขับถ่ายได้อย่างนุ่มนวล ผมสังเกตว่าการดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าทำให้ระบบขับถ่ายของผมทำงานเป็นเวลามากขึ้น ไม่ท้องผูกเหมือนแต่ก่อน และยังช่วยให้รู้สึกตัวโล่งเบาสบายตั้งแต่เริ่มวัน สิ่งที่ผมประหลาดใจคือ ผลที่ได้จากการทำต่อเนื่องหลายปี ไม่ใช่แค่เรื่องการขับถ่าย แต่ยังรู้สึกว่าผิวพรรณชุ่มชื้นขึ้น ความดันโลหิตคงที่ขึ้น และอาการเวียนหัวเวลาตื่นเช้าก็หายไป ผมคิดว่ามันเป็นเพราะการดื่มน้ำอุ่น ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทำให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้า อีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยล้างของเสียที่ตกค้างในร่างกายจากวันก่อนออกทางปัสสาวะได้ดีมาก ซึ่งผมถือว่าเป็นการรีเซ็ตระบบภายในร่างกายทุกวัน
บางเช้าผมจะเติมน้ำมะนาวสดลงไปประมาณครึ่งช้อนชา หรือใส่เกลือหิมาลายันนิดเดียว เพื่อเพิ่มแร่ธาตุและกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ตื่นตัวมากขึ้น กลิ่นหอมของมะนาวยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ยังไม่อาบน้ำเลยด้วยซ้ำ ผมไม่ดื่มกาแฟก่อนน้ำอุ่นเด็ดขาด เพราะร่างกายยังไม่พร้อมรับคาเฟอีน ในขณะที่ยังขาดน้ำ การดื่มน้ำอุ่นก่อน จึงเหมือนเป็นการเปิดทางให้ทุกระบบภายในเริ่มทำงานได้อย่างเต็มที่ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจมองข้ามเรื่องเล็กๆ อย่างการดื่มน้ำอุ่นตอนเช้า เพราะมันดูธรรมดาเกินไป แต่สำหรับผมมันคือพิธีกรรมประจำวันเล็กๆ ที่มีพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต ผมทำสิ่งนี้ติดต่อกันมากว่า 10 ปี และแทบไม่เคยเป็นหวัด หรือมีอาการอ่อนเพลียในตอนเช้าอีกเลย ร่างกายรู้สึกตื่นตัว โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟเหมือนเมื่อก่อน แถมระบบขับถ่ายและผิวพรรณก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อผมมองย้อนกลับไป ผมเข้าใจว่าน้ำอุ่นแก้วเดียวในตอนเช้า ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นวันอย่างใส่ใจ เป็นการบอกกับตัวเองว่า วันนี้ผมจะดูแลร่างกายให้ดีที่สุด และผมก็เชื่อว่านี่แหละครับ คือก้าวแรกของการมีสุขภาพที่ดีในวัย 65 ปีของผม จนถึงทุกวันนี้
หัวข้อที่ 3 การกินอาหารเช้าสมดุล เลือกให้ถูก ปริมาณพอดี และเริ่มวันด้วยพลัง ทุกเช้าเมื่อผมดื่มน้ำอุ่น และเคลื่อนไหวร่างกายเรียบร้อย สิ่งต่อมาที่ผมให้ความสำคัญมากคือ อาหารเช้าสำหรับผม อาหารเช้าไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่อยู่ตรงกลางระหว่างการบำรุงร่างกาย และการตั้งค่าเมตาบอลิซึมของวันนั้น ดังนั้น ผมจะให้เวลาเลือกและเตรียมอาหารเช้าอย่างตั้งใจ เพื่อให้ร่างกายได้รับพลัง สารอาหารครบถ้วน และไม่สร้างภาระต่อระบบย่อยจนเกินไป ผมยึดหลักง่ายๆว่า ในมื้อเช้าต้องมีโปรตีนคุณภาพดี คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และไขมันดี พร้อมผักหรือผลไม้เพื่อใยอาหารและวิตามิน การผสมผสานนี้ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้เสถียร ลดความหิวผิดปกติ และให้พลังงานที่ยาวนานตลอดเช้า ตัวอย่างเมนูที่ผมชอบทำและทำได้ง่ายคือ ไข่ลวกหรือไข่คน 1-2 ฟอง กับขนมปังโฮลวีต 1 แผ่น และอะโวคาโดหรือถั่วบดเล็กน้อย เวลามีเวลาเพิ่ม ผมมักใส่ผักสด หรือผักลวกข้างจาน เช่น ผักคะน้า มะเขือเทศ หรือแตงกวา เพื่อเพิ่มใยอาหาร ผมระวังเรื่องปริมาณด้วย ไม่กินจนแน่นท้อง เพราะการย่อยหนักเกินไปในตอนเช้า จะทำให้ร่างกายง่วงซึม และลดประสิทธิภาพการทำงานในช่วงเช้า ปริมาณที่ผมใช้เป็นแนวทางคือ ให้พอดีท้องประมาณ 60-70%ของความจุ ไม่กินจนเต็ม 100%ถ้าอิ่มเกินไป ผมมักรู้สึกไม่สบายตัว และมีอาการง่วงหลังมื้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะเมื่อผมต้องออกไปทำกิจกรรมภายนอกในตอนเช้า นอกจากองค์ประกอบหลักแล้ว ผมเลือกใช้วัตถุดิบที่ใกล้เคียงธรรมชาติ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและน้ำตาลสูง เพราะอาหารเหล่านั้นเพิ่มการอักเสบภายใน และทำให้ระดับพลังงานขึ้นลงอย่างรวดเร็ว การทานธัญพืชเต็มเมล็ด ผลไม้สด ถั่วไม่เคลือบน้ำตาล และโปรตีนจากปลา ไก่ เต้าหู้ หรือไข่ ช่วยให้ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และคงความชุ่มชื้นของผิวไปพร้อมกัน อีกข้อที่ผมใส่ใจคือ ความถี่และเวลาของมื้อเช้า ผมพยายามรับประทานภายใน1ชั่วโมง หลังจากดื่มน้ำอุ่นและเคลื่อนไหวร่างกายเสร็จ เพื่อให้ร่างกายมีพลังเพียงพอสำหรับกิจกรรมยามเช้า และไม่ปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดตกต่ำมากจนเกินไป แต่ผมก็ไม่รีบกินทันทีในขณะที่หัวใจยังเต้นแรงจากการออกกำลังกายหนักๆ ถ้าออกแรงมาก ผมรอให้ร่างกายสงบลงเล็กน้อยก่อน ซึ่งช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้ดีกว่า ผมยังให้ความสำคัญกับการกินอย่างมีสติ mindful eating ในมื้อเช้า นั่งทานอย่างสงบ เคี้ยวให้ละเอียด และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ หรือดูหน้าจอจนเสียสมาธิ การทำเช่นนี้ช่วยให้ผมรับรู้สัญญาณความอิ่มของร่างกายได้ดีขึ้น ลดการกินเกินความจำเป็น และทำให้เพลิดเพลินกับรสชาติอาหารมากขึ้น ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพจิตเช่นกัน ผลที่ผมได้จากการปฏิบัตินี้ต่อเนื่องคือ การควบคุมน้ำหนักที่ดีขึ้น ระดับพลังงานที่คงที่ระหว่างเช้าจนถึงกลางวัน สมาธิดีขึ้น และความอยากอาหารหวกแหวกลดลง นอกจากนี้การเลือกอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระและไขมันดี ช่วยบำรุงสมองทำให้ความจำและการตัดสินใจในแต่ละวันชัดเจนขึ้น สิ่งเหล่านี้สำคัญมากเมื่ออายุมากขึ้น ผมพบว่าการลงทุนเวลาเพียง 10-15 นาทีในตอนเช้าสำหรับอาหารเช้าดีๆ ให้ผลตอบแทนเป็นสุขภาพที่ยั่งยืน สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน หรือโรคหัวใจ ผมแนะนำให้ปรับส่วนประกอบและปริมาณตามคำแนะนำแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญโภชนาการ แต่โดยหลักการแล้วให้มุ่งหาแหล่งโปรตีนคุณภาพ และคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้า พร้อมไขมันดีเล็กน้อย และผักหรือผลไม้ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะเริ่มวันด้วยความแข็งแรงและสดชื่น เหมือนที่ผมทำทุกเช้า จนตอนนี้ผมสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคล่องตัว แม้จะอายุ 65 แล้วก็ตาม
หัวข้อที่ 4 การฝึกหายใจและทำสมาธิสั้นๆ ในตอนเช้า ทุกเช้าที่ผมตื่นและจัดการสิ่งต่างๆ เสร็จคร่าวๆ ผมจะหยุดสักนิดเพื่อฝึกหายใจและทำสมาธิสั้นๆ ประมาณ 5-15 นาที ขึ้นอยู่กับเวลาวันนั้นๆ สำหรับผมนี่ไม่ใช่กิจกรรมเชิงศาสนา หรือพิธีกรรมซับซ้อน แต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ผมให้กับตัวเอง เพื่อจัดระเบียบความคิด ลดเสียงรบกวนภายใน และเตรียมใจให้พร้อมรับวันใหม่
การฝึกหายใจที่ถูกวิธี ช่วยปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ ลดการกระตุ้นของระบบซิมพาเทติกที่ทำให้เครียด และกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกที่ทำให้ร่างกายสงบลง ผลลัพธ์คือ ความดันและการเต้นของหัวใจ มีแนวโน้มสงบ เสริมการย่อยอาหาร และทำให้สมองมีสมาธิที่ดีขึ้นตั้งแต่ต้นวัน ผมเริ่มด้วยการหาที่นั่งสบายๆ ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิแบบบังคับ แค่นั่งบนเก้าอี้หลังตรง เท้าทั้งสองวางราบกับพื้น หรือถ้าชอบก็นอนหงายแบบผ่อนคลาย แต่ผมมักจะนั่งเพราะช่วยให้ตื่นตัวพอเหมาะ ก่อนอื่น ผมปิดเสียงโทรศัพท์ หรือวางไว้ห่างๆ เพื่อไม่ให้ถูกรบกวน แล้วผมค่อยๆ ปิดตา หรือเปลือกตาให้ผ่อนคลาย มือตั้งบนตักหรือข้างลำตัว หายใจเข้าอย่างช้าๆ ทางจมูก นับในใจ 1-4 แล้วกลั้นหายใจสั้นๆ ถ้าสะดวก จากนั้นหายใจออกช้าๆ นับ 1-6 หรือ 1-8 ให้การหายใจออกยาวกว่าเข้าเล็กน้อย เพราะมันช่วยปลดปล่อยความตึงเครียด และกระตุ้นระบบผ่อนคลายได้ดีขึ้น ผมทำลักษณะนี้ซ้ำเป็นวงจร 6-10 ครั้งเป็นเซต แล้วพักหายใจตามปกติสักครู่ ถ้าผมมีเวลามากขึ้น ผมจะทำหลายเซต และผสมกับการสังเกตลมหายใจ แค่สังเกตว่าอากาศเย็นเมื่อเข้าสู่จมูก และอุ่นเมื่อออกจากปาก หรือสังเกตการยกและลงของอกและท้อง โดยไม่พยายามควบคุมมากเกินไป แค่เป็นผู้สังเกตอย่างใจเย็น ซึ่งเป็นหัวใจของการทำสมาธิแบบง่ายๆ ผมมักใส่การตั้งเจตนา หรือการยืนยันเชิงบวก หรือ positive affirmation ลงไปด้วยเล็กน้อย เช่น ในใจผมจะคิดว่า วันนี้ผมมีพลังพอเพียง หรือผมสงบและพร้อม การทำเช่นนี้ช่วยให้สมองเชื่อมโยงความรู้สึกกับเป้าหมายของวัน และทำให้การตัดสินใจในวันนั้นเกิดขึ้นจากจุดที่สงบและมีสติ มากกว่าจากอารมณ์ที่วู่วาม นอกจากนี้ผมยังใช้เวลาแค่ 1-2 นาทีสุดท้ายของการฝึก เพื่อวางแผนงานที่สำคัญที่สุดของวันในหัวใจ ไม่ใช่รายการยาวๆ แต่เป็น 1-3 ข้อที่ผมอยากทำให้สำเร็จ The MITS Most Important Task ซึ่งช่วยลดความฟุ้งซ่าน และทำให้วันมีความชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่เช้า ประโยชน์ทางกายภาพที่ผมสังเกตได้ชัดคือ อาการหายใจติดขัดยามเครียดลดลง แนวโน้มการมีอาการปวดหัวลด และผมหลับสนิทขึ้นในคืนถัดไป เพราะระบบประสาทได้รับการรีเซ็ตก่อนวันเริ่ม ในด้านสติปัญญาและอารมณ์ ผมรู้สึกว่าความคิดมาเป็นระบบมากขึ้น ความวิตกกังวลลดลง และการตอบสนองต่อสถานการณ์ไม่ฉับพลัน หรือโต้เถียงง่ายเหมือนก่อน นั่นทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างราบรื่น และการทำงานวันต่อวันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเหล่านี้เป็นผลลัพธ์ที่ผมได้รับจากการทำอย่างสม่ำเสมอเป็นปีๆ ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง แล้วหวังผลทันที
สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้น ผมแนะนำให้เริ่มจากเวลา 3-5 นาทีก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 10-15 นาทีเมื่อคุ้นเคย อย่ากดดันตัวเองให้ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะความตั้งใจและความสม่ำเสมอมีค่ามากกว่าความสมบูรณ์แบบ เมื่อความคิดฟุ้งหรือมีเรื่องรบกวน ให้กลับมาที่ลมหายใจเป็นจุดยึด หายใจเข้า หายใจออก โดยไม่ต้องตำหนิตัวเอง นี่คือทักษะที่เสริมสร้างได้ด้วยการฝึก ผมเองผ่านช่วงเวลาที่คิดว่า ผมทำไม่ได้ แต่เมื่อทำทุกวันแม้เพียงเล็กน้อยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน ข้อควรระวังเล็กน้อยคือ หากมีปัญหาทางจิต หรือประวัติทางการแพทย์เกี่ยวกับการหายใจ เช่น ภาวะปอดอุดกั้น หรือมีอาการเวียนศีรษะเมื่อกลั้นหายใจ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ และหลีกเลี่ยงการกลั้นหายใจนานเกินไป ในกรณีทั่วไปให้เน้นการหายใจช้าๆ สม่ำเสมอ และถ้ารู้สึกไม่สบายให้หยุดทันที สุดท้ายสำหรับผม ช่วงเวลาวับสั้นๆ นี้เป็นรากฐานของวันที่แข็งแรง มันทำให้ผมที่อายุ 65 ปี สามารถจัดการความเครียดได้ดีขึ้น คิดได้ชัด และเก็บพลังไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในแต่ละวัน การฝึกหายใจและสมาธิไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมในวันเดียว แต่มันเปลี่ยนวิธีที่ผมอยู่กับชีวิตทีละน้อย จนวันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่สงบขึ้นและมีพลังมากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน
หัวข้อที่ 5 การเดินออกกำลังกายเบาๆ หรือใช้เวลาอยู่กลางแจ้งตอนเช้า หลังจากผมฝึกหายใจและทำสมาธิสั้นๆ เสร็จ ผมจะออกไปเดินเล่น หรือใช้เวลาอยู่กลางแจ้งทุกเช้า นี่ถือเป็นอีกหนึ่งกิจวัตรที่ผมยึดถืออย่างเคร่งครัด เพราะแสงแดดยามเช้าและการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆ ให้ประโยชน์ทั้งทางกายและจิตใจ การออกกำลังกายเบาๆ ไม่จำเป็นต้องหนักหรือวิ่งเร็ว แค่เดินช้าๆ ประมาณ 15-30 นาทีรอบบ้าน หรือสวนสาธารณะใกล้บ้านก็เพียงพอ แต่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ ผมสังเกตว่าการได้สูดอากาศบริสุทธิ์ และให้ร่างกายเคลื่อนไหวหลังจากตื่นนอนเต็มที่ ช่วยกระตุ้นระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดความดัน และช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมอง ให้ผลิตฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว ผมเริ่มวันด้วยการเดินช้าๆ พยายามให้เท้าแตะพื้นอย่างเต็มฝ่าเท้า และปรับท่าทางให้หลังตรง ช่วงเดินนี้ผมมักสังเกตธรรมชาติรอบตัว เช่น แสงแดดอ่อนๆ เสียงนกร้อง หรือกลิ่นดินและใบไม้ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และเสริมสร้างอารมณ์ดีตั้งแต่ต้นวัน การได้สัมผัสแสงแดดตอนเช้า ยังช่วยกระตุ้นร่างกายให้ผลิตวิตามินดี ซึ่งสำคัญต่อกระดูกและภูมิคุ้มกัน
ผมสังเกตว่าการได้รับแสงแดดยามเช้าเป็นประจำทำให้ผิวพรรณดูมีชีวิตชีวา และช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนภายในร่างกาย นอกจากเรื่องของแสงแดดแล้ว การเดินออกกำลังกายเบาๆ ยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ลดอาการตึงเครียดของหลังและขา ผมมักผสมการยืดเหยียดเล็กน้อยระหว่างเดิน เช่น หมุนไหล่ ก้มตัวเบาๆ หรือยกแขนเหนือศีรษะ ซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อได้รับการกระตุ้นเต็มที่ การทำซ้ำแบบนี้ทุกวันเป็นเหมือนการบำรุงกล้ามเนื้อและรักษาสมดุลร่างกาย ผมพบว่ามันช่วยลดอาการปวดเมื่อยจากวัยที่มากขึ้น และทำให้การทรงตัวดีขึ้น ลดความเสี่ยงการหกล้ม สำหรับด้านจิตใจ การเดินตอนเช้ายังเป็นช่วงเวลาที่ผมได้วางแผนงาน และคิดทบทวนสิ่งสำคัญของวัน โดยไม่รู้สึกเครียดหรือเร่งรีบ เหมือนเป็นช่วงเวลาชาร์จพลังให้สมองและหัวใจ พร้อมรับมือกับภารกิจต่างๆ การออกกำลังกายเบาๆ ยังช่วยกระตุ้นระบบประสาทและสมองให้ทำงานได้ดีขึ้นทำให้ผมสามารถคิดแก้ปัญหา และตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมสังเกตว่าหลังจากปฏิบัติเป็นประจำหลายปี ร่างกายผมแข็งแรงขึ้น หัวใจทำงานดีขึ้น ความดันโลหิตคงที่ และการนอนหลับยามค่ำคืนมีคุณภาพมากขึ้น การเดินเช้ายังช่วยลดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าเล็กน้อย ที่มักเกิดขึ้นในผู้สูงอายุ และทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวา มีพลัง และความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเริ่มวันใหม่ สำหรับผู้ที่เริ่มต้น ผมแนะนำให้เดินระยะสั้นๆ พอให้หัวใจเต้นเล็กน้อย และค่อยๆ เพิ่มเวลาและระยะทางเมื่อร่างกายพร้อม อย่าเร่งเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ ใช้รองเท้าที่เหมาะสม และเดินบนพื้นเรียบปลอดภัย การทำกิจวัตรนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับทุกกิจกรรมของวัน เหมือนที่ผมทำทุกเช้าจนถึงตอนนี้ แม้จะอายุ 65 ปีแล้ว ผมก็ยังรู้สึกแข็งแรง สดชื่น และเต็มไปด้วยพลังในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีคุณภาพ
หัวข้อที่ 6 การเขียนบันทึกและวางแผนวันใหม่ เติมพลังใจและสร้างความชัดเจน ทุกเช้าที่ผมทำกิจวัตรครบ 5 ข้อแรกแล้ว ผมจะปิดท้ายด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเริ่มวันให้สมบูรณ์แบบ นั่นคือ การเขียนบันทึกและวางแผนวันใหม่ สำหรับผมนี่ไม่ใช่เพียงการจดรายการสิ่งที่ต้องทำแต่เป็นช่วงเวลาที่ผมใช้จัดระเบียบความคิด สร้างความชัดเจน และเติมพลังใจให้กับตัวเอง ผมเริ่มด้วยสมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ และปากกาที่ชอบ ใช้เวลาเพียง 10-15 นาที ผมจะจดสิ่งที่คิดว่ามีความสำคัญที่สุดในวันนั้น แบ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำจริง ๆ คือ priority task และเรื่องเล็กๆ ที่สามารถจัดการได้ภายหลัง ผมจะระบุเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง ไม่ตั้งเป้าสูงเกินไปจนกดดันตัวเอง การเขียนเช่นนี้ช่วยให้สมองรู้ว่ามีทิศทางชัดเจน และลดความฟุ้งซ่านที่มักเกิดขึ้นเมื่อคิดเรื่องต่างๆ ในหัวเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ผมมักเขียนสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณ หรือสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขในวันก่อนหน้า แม้เป็นเรื่องเล็กๆ เช่น อากาศดีตอนเช้า หรืออาหารเช้าที่อร่อย สิ่งนี้ช่วยให้จิตใจผมมองโลกในแง่บวกมากขึ้น และเพิ่มความพึงพอใจในชีวิต ผมสังเกตว่าการทำแบบนี้ทุกวันช่วยลดความเครียดทำให้มีแรงบันดาลใจ และเสริมสร้างความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับวันใหม่ อีกสิ่งที่ผมทำควบคู่ไปกับการจดบันทึกคือ การวางแผนเวลาอย่างเหมาะสม ผมจะกำหนดช่วงเวลาที่จะทำงานสำคัญ พักผ่อน และทำกิจกรรมส่วนตัวให้สมดุล ไม่รีบร้อนหรือทำงานจนลืมดูแลตัวเอง การวางแผนเช่นนี้ช่วยให้ผมจัดการเวลาได้ดีขึ้น ลดความเร่งรีบ และทำให้ทุกกิจกรรมมีประสิทธิภาพ ผมยังชอบทบทวนเป้าหมายระยะยาวเล็กน้อยในเช้าแต่ละวัน เพื่อให้ทุกสิ่งที่ทำสอดคล้องกับสิ่งที่ผมอยากสร้างในชีวิต นี่คือวิธีที่ผมรักษาแรงจูงใจและความต่อเนื่องในการพัฒนาตัวเอง แม้ในวัย 65 ปี ผมก็รู้สึกว่าแต่ละวันมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมาย ผลที่ผมได้รับจากการทำกิจวัตรนี้สม่ำเสมอคือ สมองผมชัดเจนและสงบขึ้น การตัดสินใจเป็นระบบมากขึ้น และผมสามารถจัดการความเครียดได้ดีกว่าเดิม ผมรู้สึกว่าตัวเองควบคุมชีวิตได้มากขึ้น และแม้จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ผมก็ยังมีความยืดหยุ่นและมีกำลังใจในการปรับตัว และนี่ก็คือ 6 สิ่งที่ผมทำทุกเช้าที่ทำให้ผมอายุ 65 ปีแล้ว ยังแข็งแรงสดชื่นและไม่มีโรคประจำตัวใด ๆ ผมอยากให้ทุกคนลองปรับใช้บางข้อหรือทั้งหมดตามที่สะดวก เพราะความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้สุขภาพและชีวิตดีขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากเห็นเคล็ดลับสุขภาพดีแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปดีๆ มาแบ่งปันต่อไปครับ จำไว้ว่า สุขภาพดีเริ่มต้นได้ทุกเช้า และทุกเช้าที่คุณเลือกทำสิ่งดีๆ เพื่อร่างกายและใจของคุณ จะสะสมเป็นชีวิตที่มีคุณภาพและมีพลังครับ